คือว่ามีคลิปมาเซินเจิ้นบ่อยจนคนเข้าใจผิดว่ากุ้งอะอยู่จีนนะคะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เรายังอยู่ฮ่องกงนะทุกคน แล้วก็พูดภาษาจีนกลางไม่ได้ด้วยนะคะ ได้แค่นิดหน่อยเนาะ ภาษาที่ใช้หลักๆ ก็คือภาษาแคนโทนีสนะคะ ซึ่งที่ฮ่องกงเขาใช้แคนโทนีสไม่ได้ใช้จีนกลางแมนดารินนะคะ แล้วที่กุ้งมาบ่อยก็เพราะว่ามันสะดวกนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดไม่รวมว่าต่อคิวเข้าตมยาวอ่ะ ก็คือใช้เวลาไม่ถึง 30 นาที แล้วยิ่งตอนนี้คนไทยเขาฟรีวีซ่าใช่ไหมคะ มันก็แบบสะดวกเข้าไปอีก เราก็เลยแบบเออมาบ่อยนะ แผนหลักของเราก็คือเราต้องเอาโทรศัพท์มาซ่อมนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เราพังแล้วเราอยากได้คลิปหรือว่าข้อมูลต่างๆ ในโทรศัพท์กลับมานะคะ ใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็ได้โทรศัพท์กลับคืนมา แล้วก็มาต่อด้วยเฮทีกันนะคะ คือแบบร้านเฮทีที่จีนนะใหญ่มากกว้างมาก เพราะว่าเราอะอยากกินเมนูน้องลิซ่านะคะ ที่แบบคราวก่อนไปลองแล้วก็ชอบนะคะ ก็เลยมาซ้ำอีก กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไป Apple นะคะ ไปลองดู iPhone ว่าเออแบบของจริงเราชอบหรือเปล่าเนาะ ส่วนตัวก็ไม่ใช่คนที่แบบเปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยนะคะ เพราะฉะนั้นจะซื้ออะไรแต่ละครั้งเราต้องแบบว่าให้เวลาตัวเองในการคิดนานๆเนาะ กินข้าวเสร็จนะคะ ได้เวลา relaxing time นะคะ ก็คุณสามีอยากจะแบบว่ามาทำสปาหูนะคะ เป็นร้านที่เราสุ่มมานะคะ เลือกที่ใกล้ร้านอาหารที่สุดเนาะทำเป็นแบบธรรมดานะคะ ราคา 109 หยวนต่อคนนะคะ 30 นาที ก็จะเป็นแค่แบบการทำความสะอาดรูหูนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกของกุ้งเลยนะคะ ที่จะลองให้แบบทำอะไรกับหู ระหว่างทำไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าเราไม่กล้าขยับตัวเลย แต่คือแบบจะบอกว่าฟินมากทุกคนเป็นการทำความสะอาดหูที่แบบใช้ขนนกปกตินะคะ แล้วก็น่าจะมีครั้งที่ 2 ของเรานะคะ แน่นอนว่าก่อนกลับฮ่องกงเราก็ต้องเสี่ยงดวงทุกครั้งนะคะ รอบนี้มาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่
20
ได้ไป 40 หยวนนะคะ เสร็จแล้วก็กลับฮ่องกงกันนะคะ เป็นการนั่ง MTR กลับฮ่องกงนะคะ ก็คือแบบใช้เวลาแป๊บเดียวก็ถึงบ้านเราแล้วเนาะ